สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน uneed series ภูมิใจเสนอ Fear the Walking Dead ซีซั่นที่สอง โปรเจกต์ภาคแยกที่เผยเรื่องราวของโลกในช่วงก่อนเกิดเหตุวิกฤตซอมบี้ถล่มเมือง เติมเต็มเนื้อหาความเป็นมาตั้งแต่ต้นของ The Walking Dead ในเมื่อทุกคนต่างไม่เคยเจอหรือรู้จักเชื้อซอมบี้นี้มาก่อน พวกเขาจะสามารถหาทางเอาชีวิตรอด หรือต่อสู้กับเชื้อโรคประหลาดที่ไม่มีทางรักษานี้ได้เช่นไร ความเดิมจากตอนที่แล้ว ในที่สุดนิกเขาก็ได้เจอกับสถานที่ที่มีผู้คนรวมตัวกันอยู่เป็นจำนวนมาก แถมสถานที่แห่งนี้มันก็ไม่มีผู้ติดเชื้อ และมันก็ปลอดภัยจากพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านนอก เรื่องราวในซีรีส์มันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง uneed series ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ เก้า หลังจากที่นิกย้ายมาอยู่สถานที่แห่งใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็ตื่นออกมาพร้อมกับเดินสำรวจดูรอบๆชุมชนแห่งนี้ตั้งแต่เช้า และเขาก็ได้เจอหมอ และก็ลูซิน่า ซึ่งพวกเขาทั้งคู่นั้นก็กำลังยืนอยู่กับชายคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาก็ติดเชื้อ ซึ่งผู้คนที่นี่หากติดเชื้อ พวกเขาต้องเดินเข้าไปที่ด้านในกำแพงซอมบี้ ที่ข้างในนั้นมันก็เป็นลูกกรงที่อยู่บริเวณด้านหน้าของชุมชน และมันก็เป็นเกราะป้องกันภัยชั้นดี ที่คอยป้องกันคนบุกรุกจากด้านนอก ซึ่งหลังจากชายคนนี้เดินเข้าไป พวกซอมบี้นับร้อยตัว พวกมันก็ไม่รอช้า เดินเข้ามากัดกิน จนชายคนนี้ก็กลายสภาพเป็นเหมือนกับพวกมันในที่สุด ตัดภาพมาที่ฝั่งของเมดิสัน หลังที่เธอตะเวนขับรถตามหาตัวทาวิสกับคริสโตเฟอร์ แต่ทว่าตอนนี้มันก็ผ่านมาสองวันแล้ว แต่พวกเธอกลับไม่พบตัวของทาวิสแต่อย่างใด และหลังที่พวกเขาตัดสินใจขับรถกลับมาที่บริเวณชายฝั่ง แต่พอมาถึงพวกเขากลับพบว่าเรือมิเกลของสแตนนั้นมันกลับหายไป พอเห็นแบบนี้พวกทุกคนจึงตัดสินใจรีบขับรถเข้าไปสำรวจดูที่ด้านในเมืองต่อ ตัดภาพกลับมาที่นิกและก็ลูซิน่า หลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจที่จะพานิกเข้าไปที่ด้านในรั้วของซอมบี้ ซึ่งเธอก็ได้สอนวิธีการจัดการกับพวกซอมบี้กับนิก พร้อมพูดบอกกับนิกไปว่าเธอต้องอยู่ให้ใกล้ฉัน และคอยนิ่งๆเงียบๆเอาไว้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ พวกมันจะหันกลับมาทำร้ายเรา และก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะออกไปเอาเสบียงที่ด้านนอก พวกเขาก็ใช้จังหวะนี้เอาเลือดของซอมบี้ เอามาชโลมทั่วตัวเพื่อทำการกลบกลิ่นสาบของมนุษย์ และหลังที่พวกเขาทั้งคู่ออกไปที่ด้านนอกชุมชนได้แล้ว นิกเขาก็พูดถามกับเธอว่าเรื่องเมื่อเช้านี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ลูซิน่าเธอก็เลยพูดตอบกลับนิกไป ว่าคนที่ใกล้ตายต้องยอมสละชีวิตให้พวกซอมบี้ และพอเขาได้ยินแบบนั้น นิกเขาก็เลยพูดบอกกับเธอว่ามันแปลกนะ ถ้าหากพวกคุณคิดแบบนั้น ลูซิน่าเธอก็เลยพูดบอกกับนิกไป ว่าชายคนที่คุณเห็นเมื่อเช้าเขาถูกกัดแล้วแต่ทว่าเขายังไม่กลายร่างมันก็เท่านั้นและหลังที่เมดิสันกับทุกคนกลับเข้ามาที่ด้านในเมือง ซึ่งตอนนี้อย่างเดียวที่พวกเขาต้องทำนั่นก็คือการหาที่พักก่อนที่ฟ้ามันจะมืดลงและพอทางด้านนิกกับลูซิน่าออกเดินเท้ามาที่ด้านในเมืองนิกเขาก็สังเกตเห็นชายกลุ่มหนึ่งที่คอยถือปืนเฝ้าตามตึกต่างๆเอาไว้ลูซิน่าเขาก็เลยพูดบอกกับนิกไปว่าคนพวกนี้ เขาก็ขายทุกๆอย่างซึ่งของทุกอย่างที่หามาได้มันก็จะถูกส่งมาที่นี่และถ้าหากนายขืนพูดจาไม่ถูกหูคนพวกนี้แล้วก็มีหวังนายคงได้ไปนอนคุยกับรากมะม่วงแน่ๆ ซึ่งวันนี้ลูซิน่าเธอก็ได้เอายารักษาโรคหลายอย่างเอามาแลกกับน้ำดื่มและก็เสบียงที่อยู่ด้านในโกดังร้างแห่งนี้และพอเธอเข้ามาที่ด้านใน กฎของที่ร้านมาโก้นั่นก็คือพวกเขาก็สามารถเข็นรถเข็นเดินเข้ามาและหยิบอะไรมาใส่ก็ได้ให้เต็มหนึ่งคันรถ แต่ด้วยความหัวใสของนิกเขาก็เลยพูดบอกกับลูซิน่าไป ว่าคุณก็เอาขวดน้ำมาใส่ไว้ที่ด้านล่างรถเข็นด้วยสิเราจะได้มีพื้นที่ขนของพวกนี้เอาออกกลับไปได้มากที่สุดแต่ทว่าขากลับออกมานิกเขากลับซ่อนขนมเอาไว้ที่ด้านในตัวซึ่งพอชายกลุ่มนี้เขาจับได้ เขาจึงไม่รอช้ารีบกดตัวนิกลงกับพื้นเพื่อทำการตัดแขนของเขาเพื่อเป็นการลงโทษและพอรู้แบบนี้นิกเขาจึงตัดสินใจที่ใช้ไหวพริบตอนที่อยู่ด้านในโกดังซึ่งพอเขาเห็นว่ามันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มันน่าจะเป็นน้องสาวของมาโก้แถมตอนนี้เธอก็มีอาการป่วย นิกจึงพูดตอบกลับไปว่าตัวเขาเองก็มีความรู้เรื่องยาดี และถ้าหากยาหมดน้องของนายเธอก็ต้องตายอยู่ดี ซึ่งฉันรู้ดีว่าตัวของนายเองก็คงต้องการยาม็อกซี่ซึ่งพวกเราก็มีเยอะแยะมากมายที่จะพอเอามาแลกเปลี่ยนกับพวกนายเป็นครั้งต่อไปและถ้าหากนายต้องการยาไปรักษาน้องสาวแล้วก็นายต้องให้น้ำดื่มเราอีกหนึ่งรถเข็น ซึ่งในที่สุดนิกเขาก็ได้ตามในสิ่งที่เขาขอแต่ทว่าหลังที่พวกเขาทั้งคู่เดินออกมาได้สักพักลูซิน่าเธอก็เลยหันมาพูดบอกกับนิกว่าสิ่งที่นายพูดบอกกับมันว่าพวกเรานั้นมียานายกำลังจะทำให้พวกเราทั้งชุมชนต้องเสี่ยงเพราะพวกมันก็ไม่เคยรู้ที่อยู่ของพวกเรามาก่อนแต่คำพูดของนายมันคงทำให้คนพวกนี้ต้องเริ่มอยากจะรู้แล้วแน่ๆ ตัดภาพกลับมาที่โอฟิเลียและก็อลิเซียหลังที่พวกเธอเข้ามาหาเสื้อผ้าและเสบียงที่ด้านในโรงแรมร้างและพอทางด้านอลิเซียเธออาบน้ำล้างตัวเสร็จพอเธอเดินออกมาที่ริมระเบียงห้องเธอก็ต้องตกใจที่เห็นพวกซอมบี้ที่อยู่ภายในห้องค่อยๆเดินตกมาจากระเบียงทีละตัวทีละตัวแถมพวกมันยังลุกมาเดินต่อได้แบบหน้าตาเฉยอีกด้วยและในขณะที่อลิเซียกำลังเดินตามหาตัวโอฟิเลียอยู่นั้น พอเธอเจอซอมบี้ที่อยู่ด้านในตึกนี้เธอก็ต้องตกใจ แถมตอนนี้พวกซอมบี้มันก็ยังแห่ยกโขยงเดินเข้ามาที่ด้านในโรงแรมเต็มไปหมด ตัดภาพกลับมาที่นิกหลังที่เขากลับเข้ามาที่ด้านในชุมชนแล้วพอเขาเจอกับอเลจันโดที่ทุกคนในนี้ต่างเรียกเขาว่าเป็นหมอซึ่งแท้จริงแล้วเขาก็เป็นเภสัชกรหรือคนที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญเรื่องยาและพออเลจันโดเขาเห็นว่านิกกำลังยืนปลอบเด็กสาวที่เธอเพิ่งเสียพ่อไปเมื่อเช้านี้ เขาก็เลยตัดสินใจเรียกนิกเข้ามาที่ด้านในพร้อมกับหยิบสารละลายน้ำเกลือให้กับนิกดูว่าตอนนี้ยาของเรา มันใกล้หมดเต็มทีแล้วฉันก็เลยจำเป็นต้องหลอกทุกคนพร้อมกับฉีดสารละลายน้ำเกลือนี้แกล้งทำเป็นยารักษาโรคและอเลจันโดก็ยังพูดบอกกับนิกอีกว่าคนตายพวกเราก็ต้องปล่อยคนเป็นอย่างเราสิที่ต้องอยู่ต่อไป แต่ทว่าในขณะนั้นเองนิกเขาก็สังเกตเห็นรอยแผลเป็นที่อเลจันโดเคยถูกซอมบี้กัดที่หัวไหล่ซึ่งเขาก็เลยสงสัยว่าทำไมถูกกัดแต่ทำไมอเลจันโดถึงยังไม่กลายร่างเป็นเหมือนกับพวกมัน และตอนที่เก้าก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่สิบหลังที่ทาวิสและคริสโตเฟอร์ออกแยกตัวมาจากกลุ่มแล้วตอนนี้พวกเขาสองพ่อลูกต่างก็ออกเดินทางสำรวจดูบริเวณรอบๆเมืองนี้และในขณะที่ทาวิสกำลังหาทางต่อระบบสตาร์ทตรงของรถที่อยู่ข้างทางอยู่นั้นคริสเขาก็เลยตัดสินใจเดินเข้ามาเสบียงเพื่อที่ว่าจะเอาไว้ใช้กินระหว่างการเดินทางแต่ทันใดนั้นเองเขากลับพบกับชายกลุ่มหนึ่งที่อยู่ด้านในร้านสะดวกซื้อซึ่งในขณะที่ชายคนนี้กำลังจะถูกซอมบี้จัดการคริสเขาก็ตัดสินใจที่ใช้มีดจัดการแทงปิดจ็อบซอมบี้พวกนี้จนตายต่อหน้าต่อตาของทุกคน และหลังจากนั้นเขาจึงรีบวิ่งหน้าตั้งกลับมาที่รถเพื่อให้พ่อของเขานั้นรีบซิ่งหนีออกไปจากร้านสะดวกซื้อนี้ทันที และหลังที่ทาวิสขับรถออกมาได้สักพักเขาจึงตัดสินใจที่จะหัดพร้อมกับสอนให้คริสนั้นลองขับรถคันนี้ดูแหมชิวจุงเบยและหลังจากนั้นทั้งสองพ่อลูกเขาก็ตัดสินใจที่นอนพักค้างคืนพร้อมกับจุดกองไฟเพื่อที่นอนพักค้างคืนที่ข้างทาง แต่ทว่าในขณะนั้นเองจู่ๆมันก็มีรถคันหนึ่งขับผ่านมาซึ่งชายกลุ่มนี้พวกเขาทั้งหมดก็แอบสะกดรอยตามคริสมาและพอพวกเขาลงมาจากรถชายกลุ่มนี้ก็ตะโกนเรียกคริสว่านายขโมยของของฉันไปฉะนั้นรีบออกมาคุยกันจะดีกว่าและหลังที่พวกเขาปะหน้ากัน ทางด้านของแบรนดอนชายที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้เขาก็พูดแนะนำสมาชิกในกลุ่มอีกสองคนให้กับคริสและก็ทาวิสได้รู้จัก และหลังจากนั้นพวกทุกคนต่างก็นั่งล้อมวงคุยกัน ซึ่งทางด้านของแบรนดอนเขาก็พูดชื่นชมลีลาการจัดการซอมบี้ของคริสที่ด้านในร้านสะดวกซื้อ และหลังที่พวกเขาพูดคุยกันถูกคอ แบรนดอนเขาก็เลยพูดถามกับคริสแล้วก็ทาวิสไป ว่าพวกเราจะขับรถมุ่งหน้ากลับไปที่บ้านของพวกเรา พวกนายสนใจจะไปด้วยกันไหมล่ะ ซึ่งหลังจากที่ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันตั้งแคมป์ทางด้านคริสเขาก็เลยพูดบอกกับพ่อว่าพวกเราน่าจะไปกับพวกเขานะ พวกเขาก็มีทั้งปืนและก็อาวุธ และผมก็ถูกชะตากับพวกเขาอีกด้วย แหมชมหน่อยเดียวว่าจัดการกับพวกซอมบี้เก่ง ถูกชะตากันเลยทีเดียว ตัดภาพกลับมาที่อลิเซีย หลังที่เธอปักหน้ากับพวกซอมบี้ เธอตัดสินใจที่พยายามกระโดดลงมาที่ช่องลิฟต์เพื่อทำการหนีพวกซอมบี้ที่อยู่บริเวณทางเดิน และในจังหวะที่เธอกำลังจะล่วงลงลงไปที่ด้านล่าง จู่ๆมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันเวลา ซึ่งเธอคนนี้เธอก็มีชื่อว่าเอลิน่า และหลังจากนั้นเอลิน่ากับอลิเซียผู้เธอทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่ช่วยกันล่อพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านหน้าประตูพวกนี้เอามาขังไว้ที่ด้านในห้อง เพื่อที่ว่าจะได้สามารถลงไปที่ด้านล่างตึก เพื่อทำการช่วยเมดิสันกับทางด้านสแตนได้ แต่หลังที่พวกเขาทั้งคู่สามารถลงไปที่ด้านล่างได้สำเร็จแล้ว พวกเธอกลับเจอคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พวกเขานั้นก็อาศัยอยู่ภายในโรงแรมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และในที่สุดเอลิน่าเธอก็เจอกับหลานชายของเธอ และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนต่างก็ช่วยกันพยายามหาตู้เมดิสันกันต่อไป และหลังที่พวกเขาพยายามตามหาตัวเธอได้อยู่สักพัก ในที่สุดพวกเขาทั้งหมดก็เจอหน้ากัน เช้าวันต่อมาในเมื่อรถที่ทาวิสขโมยมานั้นน้ำมันมันก็เกิดหมด เขาจึงตัดสินใจที่ขอติดรถไปกับพวกของแบนดอน แต่ทว่าระหว่างทาง พอพวกเขาเจอกับฟาร์มฟาร์มหนึ่งที่อยู่ข้างทาง พวกเขาตัดสินใจที่จอดรถพร้อมกับลงมาสำรวจดูที่ด้านล่าง ซึ่งเหมือนกับตอนนี้พวกกลุ่มวัยรุ่น ทุกคนก็จะเรียกคริสว่าเจ้าคริสมือโหด จึงทำให้ตอนนี้คริสเขาเริ่มชอบใจกลุ่มนี้และไม่ค่อยเชื่อฟังทาวิสอย่างที่เคย แต่ในขณะที่พวกหนุ่มๆกำลังเล่นสนุกอยู่ที่ด้านในโรงหนังอยู่นั้น จู่ๆทาวิสเขาก็สังเกตเห็นหลุมศพที่ถูกขุดฝังเอาไว้สามศพ และทันใดนั้นเองจู่ๆชายที่เป็นเจ้าของฟาร์มเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับเล็งปืนไปที่แบนดอน ซึ่งชายเจ้าของฟาร์มคนนี้ เขาก็เลยตัดสินใจที่ทำการยิงขู่ไปที่ขาของเบบี้เจมส์เพื่อพยายามจะไล่กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ให้รีบออกไปจากฟาร์มของเขา แต่ทว่าทันใดนั้นเองด้วยความคึกคะนอง และอยากจะเป็นที่รักของกลุ่ม คริสเขาก็เลยตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับจัดการยิงปิดจ็อบชายเจ้าของฟาร์มคนนี้จนคนนั้นก็ตายในที่สุด และตอนที่สิบก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วล่ะก็ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง uneedseries ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ